รู้ไหมครับว่าฮ่องเต้ที่ทำร้ายร่างกายแม่ตัวเอง ทั้งยังเอานางสนมตัวเองเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดนตรีนั้นคือใครวันนี้เรามาดูกันนะครับ คนนั้นก็คือ 高洋แห่งราชวงศ์ 北齐 นะครับ ราชวงศ์ 北齐 เนี่ยจะอยู่ในช่วงราชวงศ์เหนือใต้ก่อนสมัยที่ราชวงศ์สวยจะ รวมแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ช่วงนั้นเนี่ยประเทศจีนก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับ เพราะว่าอำนาจและแผ่นดินเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นแคว้นเล็กๆ ประเทศเล็กๆ ราชวงศ์เล็กๆนะครับผม หลักๆในสมัยนั้นก็จะมีประมาณ สองสาม แบ่งออกเป็นเหนือกับใต้นะครับผม ราชวงศ์ 北齐 เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่อยู่ในสมัยนั้นนะครับ คนที่ก่อตั้งราชวงศ์เนี้ก็คือ 高洋 หรือว่าพระเอกของเราวันนี้นะครับ 高洋เนี่ยช่วงแรกๆที่เขาเป็นฮ่องเต้เนี่ยเขาก็ไม่ได้วุ่นวายเหลวไหลแล้วก็โรคจิตขนาดนี้นะครับ เขาเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเขาจะมักจะถูกคนต่อว่าเรื่องหน้าตาของเขา แต่ว่า ก็ไม่บดบังความเก่งของเขานะครับผม เขาเป็นคนที่ การเมืองเก่งนะครับ สามารถไปสู้รบกับชนเผ่าน้อยแล้วก็ชนะได้นะครับ ทุกครั้งเลยที่เขาออกไปสู้รบ หลังจากที่เขาสถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้แล้วก็ก่อตั้งราชวงศ์ 北齐 เนี่ย เขาก็มีการ สร้างหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นเอื้อประโยชน์ให้คนอ่านหนังสือในสมัยนั้นทำให้มันมี บทกวีไพเราะต่างๆที่โผล่ขึ้นมาในสมัยนั้นเยอะนะครับ รวมไปถึงการเขียนพวกกฎหมายต่างๆ มาตรากฎหมายต่างๆ การลงโทษต่างๆ ซึ่งสามารถใช้ต่อในรุ่นหลังได้ในบางส่วนด้วยนะครับผม แต่พอ 高洋ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ธาตุแท้หรือว่าความโรคจิตของเขาก็เริ่มเผยให้คนเห็นนะครับ อันแรกเลยนะครับ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเมา แล้วก็เขาก็ได้ทำร้ายแม่ตัวเองนะครับ จนแม่เลือดกำเดาไหลนะครับผม เท่านี้ไม่พอนะครับ เขายังเป็นคนที่ชอบภรรยาคนอื่นนะครับ โดยแฟนของเขาคนหนึ่งอ่ะ หรือว่านางสนมของเขาชื่อว่าเชือเฟยนะครับ เชือเฟยเนี่ยเขามีพี่สาวคนหนึ่งที่หน้าตาดีเหมือนกัน เขาก็เลยไปแบบว่าเหมือนกับว่าไปจีบพี่สาวของเขาด้วยนะครับผม ทีนี้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เขาไปกินข้าวที่ พี่สาวของนางสนมคนนี้ใช่ไหมครับ พี่สาวของนางสนมคนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเออตัวเองได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้มาก ก็เลยอยากจะขอตำแหน่งงานให้กับคุณพ่อของตัวเอง หลังจาก高洋ได้ยินดังนั้นนะครับ อยู่ๆเขาก็โกรธขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามีดเนี่ย สับร่างกายของเขาก็คือฆ่าเขาทิ้งเลยนะครับผม เท่านี้ไม่พอนะครับ พอ วันหลังนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่เขากินเหล้าอยู่เหมือนกัน อยู่ๆก็นึกถึงว่านางสนมที่แซ่เชือของเขาเนี่ยเคยมีแฟนเก่าอยู่ แล้วเขาก็โมโหนะครับ ก็ได้สังหารนางสนมคนนี้นะครับ แล้วก็เอากระดูกต้นขาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดนตรีที่ชื่อว่า 琵琶 นะครับผม นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผม เขาเคยไปที่บ้านแม่ยายตัวเองนะครับ แล้วก็เอาธนูเนี่ยยิงทำให้แม่ยายเนี่ยแก้มมีเลือดไหลออกมานะครับ ด้วยเหตุผลง่ายๆ แค่ว่าเขารู้สึกว่าเขาเคยทำร้ายแม่ตัวเอง ยังไม่เคยทำร้ายร่างกายแม่ยายก็เลยมาทำร้ายร่างกายแม่ยายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ 高洋เนี่ยเป็นคนที่ติดเหล้ามากนะครับ ขี้เมามากนะครับ ต้องดื่มเหล้าตลอดเวลา แต่พอเวลาดื่มเหล้าปุ๊บเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ต้องฆ่าคนถึงสงบสติอารมณ์ได้นะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้ฆ่านักโทษประหารเกือบทั้งประเทศหมดในช่วงไม่กี่วันไม่กี่เดือนเองนะครับผม อ่านี่ก็เป็นเรื่องความโหดเหี้ยมของ อ่าจักรพรรดิ高洋นะครับ และจักรพรรดิ高洋ก็ได้เสียชีวิตลงด้วย โรคภัยไข้เจ็บนะครับในวัยอายุ สามสิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งฮ่องเต้หลังจาก高洋เนี่ยหรือว่าฮ่องเต้ตลอดราชวงศ์ 北齐เนี่ยจริงๆก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชวงศ์ที่โหดเหี้ยม ราชวงศ์ที่ เยี่ยงสัตว์เดรัจฉานนะครับที่คนรุ่นหลังว่านะครับ เนื่องจากว่าฮ่องเต้แต่ละคนทุกคนในราชวงศ์ 北齐นะครับก็จะมีความโรคจิตของเขาที่ไม่เหมือนกันต่างๆกันไปนั่นเองนะครับ ยังไงถ้าคุณอยากรู้เรื่องราชวงศ์ 北齐นะครับผมมีแผนที่จะทำวิดีโอยาวออกมานะครับยังไงฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ